สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับบริษัทไทยหินเจีย วันนี้ก็อยู่กับวุ้นนะคะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปรู้เกี่ยวกับหินเจียสีฟ้านะคะ ว่าเป็นอย่างไรและการใช้งานของเขาเนี่ยแตกต่างจากสีอื่นอย่างไร ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นหินเจียทั้งหมดในโกดังของเรานะคะ มาดูที่สีนี้กันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์โฟนิกนะคะ สังเกตได้จากเป็นนกสีแดงนะคะ อันนี้เป็นหินเจียสีฟ้านะคะ หรือ ดี เอ มีส่วนผสมพิเศษของหินเจีย สามารถใช้ได้ดีกับเหล็ก High Speed เอส เค ดี สิบเอ็ด เหล็กที่มีความแข็งมาก แล้วก็ต้องการเจียไม่หนักนะคะ สามารถเจียเหล็กได้ครอบคลุมทุกชนิดเหล็ก และอีกทั้งยังราคาประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนด้วยค่ะ ค่ะสำหรับการใช้งานของหินสีฟ้าหรือ ดี เอ นะคะ เขาจะเหมาะกับการเจียเหล็กเกรดเหล็ก high speed แล้วก็คุณสมบัติจะคล้ายๆกับสีขาวนะคะ หินเจียสีฟ้าเนี่ยจะมีรูปทรงแค่หนึ่งรูปทรงเท่านั้นก็คือหินราบนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วหินราบเนี่ยมีขนาดไหนมั่งคะ
ค่ะ ถ้าอยากรู้ใช่ไหมคะ ตามไปดูกันดีกว่าค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นหินเจียสีฟ้าหรือ ดี เอ นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ โดยที่ตัวนอกเขานะคะ อยู่ที่ สี่ศูนย์ห้า ความหนาของเขานะคะ อยู่ที่ สามสิบแปด แล้วก็รูในนะคะ ก็คือ สองร้อยสามจุดสอง นะคะ อีกทางหินเจียสีฟ้าทางเรานะคะ มีความละเอียดตั้งแต่เบอร์ สี่สิบหก ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วยกันนะคะ และถ้าหากลูกค้านะคะ ต้องการขัดชิ้นงานที่มีความละเอียดมากขึ้นนะคะ ทางเรานะก็จะแนะนำเป็นเบอร์ หนึ่งร้อย ขึ้นไปค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ ทางบริษัทเรานะคะ รับผลิตรูปทรงอื่นๆ แล้วก็ความละเอียดอื่นๆ ตามที่ลูกค้าต้องการด้วยกันนะคะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับหินเจียสีฟ้า เห็นไหมคะว่าการใช้งานและก็ความละเอียดของเขาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และไม่ให้พลาดคลิปความรู้ใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บริษัทไทยหินเจีย บ๊ายบายค่ะ